แมลงวัน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณค่รับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อา โอ้โห คุยด้านไหนครับด้านนี้นะฮะโอ้โทษฮะ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ
ก็ต้องเล่นไปคุยไปอะค่ะ
โทษครับ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีทั้งสองท่าน
สวัสดีทุกท่าน
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
คุณจรัญ
ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์อาจารย์ลำ
ค่ะ รำพัดเจ้า
อาจารย์
ลำพัด
อาจารย์ลำพัฒน์
รำพัดบัว
ครับครับ
นะฮะอาจารย์ลำพัฒน์นะอาจารย์เป็นนักอนุรักษ์วัฒนธรรมทางล้านนานะฮะและนี่ก็เป็นการละเล่นที่เรียกว่าอะไรฮะอาจารย์ฮะ
แก้ว
ไอ้ม้าจกคอกเจ้า
ม้าตกคอก
ม้าจกคอก
จกม้าจกคอก
ข้อ
ม้าจกคอก
อ๋อ ม้า
อืม
แต่ว่าเอาเราเราผสมระหว่างม้าจกคอกกับจิกริของกะเหรี่ยงอะเจ้า
จกคอก อ๋อเหรอฮะผสมกันเหรอฮะ
ถ้าถ้าถ้ากะเหรี่ยงเนี่ยจะฮ้องจิกริเจ้า
เออมีชื่อหนึ่งที่เราเคยรู้จักกันนะนั่นก็ลาวกระทบไม้อะไรเนี่ย
เรากลับมาอันนั้นคู่เดียวป่ะ
ใช่เจ้าแม่นะ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
คะเอ๊ะ
อันนั้นคู่เดียวเจ้าคู่เดียว
อ่าค่ะ
อันนี้มาเป็นแผงเลยแต่ว่าดูแล้วแบบดูแล้วแบบถ้าเกิดจับหลักได้เนี่ยรู้เลยมันจะมีบาง
อื ม
มามา
ช่องที่
ผมมองแล้วแหละว่าพี่กนกอยากลองพี่ครับ
มา เอาสักหน่อยไหมคะเรามีเวลา
เวลามันไม่มีอะสิ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่มันจะมีบางช่องที่จะไม่หุบเลยคุณจะไม่โดนเลยนะไหนไหนลองเล่นเนี่ยฮะลองเล่นเนี่ยฮะลองลองเล่นเนี่ยฮะแล้วผมจะชี้ เห็นไหมช่องเนี้ยช่องเนี้ยจะไม่หุบเลยเห็นไหมเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยช่องนี้ช่องนู้น
เอาสิลองสิ
แต่ว่าช่องที่หุบมันเยอะ พอแล้วครับพี่ครับ
โอเคครับโอ
ขอบคุณ
พอแล้วฮะ
เคครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เป็นการละเล่นที่นำภัยมาสู่ตะตุ่มเป็นอย่างยิ่งนะคะ
โอ้โห
<laughs> เซี่ยวไปหมดเลยค่ะข้อเท้า
แต่เขาโอ้โหเนี่ยเขาวิ่งกันเข้าไปสี่ห้าสี่คนนะ
เยอะ
ใช่
เจ้า
เยอะ
ไม่โดนเลยนะเก่งนะ
ใช่ ลักษณะจะดันเพื่อนง่ายเออรีบไปสิวะ
อันนี้คุณคุณจรัญนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะอยู่ในงาน
ครับ ใช่ครับ อยู่ในงานแอ่วตลาดกาดมั่วครับ
แอลตลาดกาดมั่ว
กาด กาดมั่วเนี่ยสะกดหอหีบมอม้าไม่เห็นอากาศไม่โทวอแหวน
ถูก
ก็ใช่สิ
นะคะ
ต้องครับ
เจ้า
ซึ่งแปลว่าอะไรคะ
ฉันนึก
การชุมนุมค้าขายอย่างหลากหลายของคนล้านนาเจ้า
อ๋อ
โอ
การชุมนุมค้าขายอย่างหลากหลายของค้นล้านนา
เออเป็นแบบดั้งเดิมเลยใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ดั้งเดิมเจ้า
ดั้งเดิมสักนานสักแค่ไหนแล้วฮะรูปแบบนี้
เอ่อหลายร้อยปีอะเจ้า
โอ้
หลาย
โอ้
เจ้า
ร้อยปี
เจ้า
เลยฮะ
แต่ว่ามีภาพปรากฏเนี่ยประมาณร้อยกว่าปีเท่าที่มีกล้องถ่ายรูปอะเจ้า
เออ
แต่ว่า
อืมก่อนหน้านั้นมีอยู่แล้ว
เหตุการณ์เนี่ยก่อนหน้าก็มีอยู่แล้วอะเจ้า มีการแลกเปลี่ยนของคนล้านนาในสมัยโบราณนะเจ้า
อืม
และที่เราจำลองไปไว้ที่ห้างซีคอนเนี่ยจะเป็นแบบดั้งเดิมเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมครับ
อืม
งานงานนี้เราก็มีวัตถุประสงค์ที่จะอนุรักษ์วิถีชีวิตของคนล้านนาโบราณ
อืมอืม
นะครับย้อนยุคกลับไปในอดีตหลายร้อยปีอย่างที่อาจารย์ว่านี่ครับ
อืมอืม
ก็เราก็มีการจำลองสภาพความเป็นอยู่นะครับ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยอาหารการกิน
เจ้า
การแสดงศิลปวัฒนธรรม
การแต่งกาย
ทั้งหมดใช่การแต่งกายทั้งหมดอยู่ในงานนี้หมดครับ
เออ โอ้การแต่งกายไหนไหนน้องแก้มมายืนกับลุงสิลูกน้องแก้มเราคุยกันไปแล้วให้น้องแก้มมายืนกับเราด้วย
ครับ
<laughs> ชอบน้องคนนี้นี่นะฮะรายละเอียดนะฮะเมื่อสักครู่นี้จะขึ้นนะฮะ
นี่ก็ขายมาร้อยกว่าปีแล้วนะคะ
นี่นะฮะ นี่ฮะเด็กเด็กหญิงศศลักษณ์
เจ้า
เรือน
เรือนใจแก่น
เรือนใจแก่นนะฮะโอ
สังเกตได้ว่าเราคุยกับท่านไหนที่จะมาที่ตลาดกาดโม่เนี่ยก็จะไม่ไม่พูดภาษากลางกับเรานะ
้ ครับอืม
เขาเรียกนะคะอู้
อู้กำเมืองเจ้า
กำเมืองอู้กำเมือง
อู้กำเมืองนะฮะอืม
ฟังแล้วเย็นเนาะช้าๆ
เจ้า
ที่นี่เปิดแอร์ค่ะ
เนิบๆไม่ใช่
อ๋อ
อู้กำเมือง
งาน งานงานนี้จัดระหว่างวันที่
จัดวันที่ ยี่สิบสี่ถึงวันที่
ก็คือวันนี้
สี่ ครับ วันนี้เริ่มตั้งแต่
โอ้วันนี้วันแรกวันนี้
อ๋อวันนี้วันแรก
วันนี้เป็นต้นไปครับ
วันแรกถึงวันที่สี่
สี่ มีนาคม
ถึงสี่มีนาคมนะฮะเต็มรูปแบบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีทุกอย่าง
ครับ
ไปที่นั่นเนี่ยฮะ
ครับ
โดยเฉพาะท่านที่ชอบรับประทานอาหารของทาง
อืม
ชาวล้านนาเนี่ย
ใช่
โอ้โหสมควรจะไปอย่างยิ่ง
ครับ เราเราจัดงานนี้มา แปด ปีแล้วครับ แล้วก็ปีนี้มีพิเศษเหมือนกันก็คือว่าเรานำเอาเจดีย์ไม้ไผ่
นะฮะ
ซึ่งเป็นประติมากรรมที่คนล้านนาโบราณเนี่ยเขาเชื่อ
เออ
เกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนาเนี่ยครับแล้วก็มีการจำลองชีวิต
โอ้ นี่
อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับ
มีการจำลองชีวิตของ
เจ้า
ชาติพันธุ์สี่ชาติพันธุ์ แล้วก็สองชนเผ่าของชาวล้านนา มาให้เห็นครับ
อืม นี่เจดีย์ไม้ไผ่
อืม
สูงสักเท่าไหร่คุณจรัญ
สิบ เมตรครับ
สิบเมตรนะฮะ
สิบเมตรครับ
อืม
โอ้
อันนี้จะได้เห็นในงานด้วย
ใช่ จะมาตั้งอยู่กลางกลางศูนย์การค้าเลยครับ
อาจารย์อาจารย์เขาเขาเชื่อว่ายังไงฮะเจดีย์นี้
อ่า จะเป็นประเพณีหิงไฟพระเจ้า หรือว่าหลู่กองโหลเจ้า
อืม
ถ้าคนเมืองจะฮ้องหิงไฟพระเจ้า คนเมืองนี่ เอ่อ คนไตพี่น้องชาวไตใหญ่อะเจ้า เพิ่นจะฮ้องหลู่กองโหล กองโหลก็คือกองฟืนเจ้า
กองฟืน
อืม
เอ่อมีความเชื่อทางพุทธศาสนาว่า คน เอ่อ คนพื้นบ้านนะเจ้า เปิ้นจะไปทำบุญในตอนเช้าใส่บิณฑบาตนะเจ้า
เออ
แล้วก็
อืม
มีความเชื่อว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะเสด็จมา อ่า โปรดสัตว์เนี่ยเจ้าก็จะ อ่า ใส่บาตรกัน แล้วก็จะให้ความอบอุ่นแก่พระพุทธเจ้าอะเจ้า
อ๋อ
อืม
แล้วก็ข้างในนะเจ้าจะมีไม้ในกล่องเฟิร์นกล่องหลัวนะเจ้าจะมีไม้หลัวอยู่หลัวก็คือเฟิร์นนะเจ้าอยู่ข้างในซะแล้วคนตังคนพี่น้องคนไตใหญ่เนี่ยเจ้าเพิ่นจะไปดิดประดอยเอาไม้ไผ่เนี่ยมาแปลงงามเจ้าด้วยลักษณะของไม้ไผ่เองแล้วก็เป็นดอกเป็นส่วนประกอบอะเจ้าจะตกแต่งย่องงามเจ้า
นี่นะฮะ อืม อ๋อครับ
เป็นเป็นประดอยด้วย
อืม แบบนี้มีอยู่ที่
เจ้า ซีคอน
ซีคอนเลยนะฮะและนี่ก็เป็นนี่นี่ก็ภาพนี่เป็นภาพเก่าๆทั้งนั้นเลยนะอาจารย์
ซีคอนใช่ครับ
อันนี้ภาพใหม่เจ้าอ่าตรงนี้อันนี้ภาพเก่าเจ้า
เออ อันนี้
อันนี้
อัน
ภาพเก่า
ภาพเก่า
นี้คือภาพ
อ๋อ
อันนี้ของใหม่
อันนี้ของใหม่ที่เราทำ
อ่า อันนี้ก็ทำอะไรกันอยู่ฮะ
กำลังทำเครื่องเครื่องย่องเครื่องตกแต่งองค์เจดีย์เจ้า
อ๋อ
เจ้า
อืม
เครื่องย่องฮะ
เจ้าที่
อ่าแล้วที่น้องแก้มถืออะไรไว้อ่าน้องแก้มโชว์มาลุงช่วย
อันนี้คือชาติพันธุ์ต่างๆที่เรานำมาเสนอ
นี่ใช่ไหม นี่นะฮะ ชาติพันธุ์ต่างๆอ๋ออันไหนฮะ
เจ้า เริ่มเริ่มจาก คนถ้าจะต้องคนละอันนะอ่า
อันไหนฮะเอาอันไหนก่อนฮะเอาอันไหนก่อนอาจารย์
เอาไหนก่อน
อืม
หายไปไหน
อันนี้อันนี้
หายไปหนึ่งอันอ่ะ
หายใครออกไปเนี่ย
ไม่มีครับผมมี
อ๋อนี่นี่ค่ะ
เฮ้ยจอเอ้ยจอมขวัญ
อ่านี่เจ้า
เฮ้ยหลับหรือเปล่าเนี่ยเขาหากันเนี่ย โอ้เอ้ย ทำไมทำไมฮะอาจารย์ฮะ
อันนี้คือชาติพันธุ์ต่างๆที่ที่อาศัยร่วมกันอยู่ในล้านนามาตั้งแต่อดีตเจ้าจะมีคนเมืองเจ้า
โอ้
นี่ใครคนเมืองแล้วก็ไตลื้อเจ้าแหมอันหนึ่งไทลื้อเจ้า
ไทยลื้อ
อืม
ชาติพันธุ์คนเมืองไทลื้อ
อ๋อนี่ที่ว่าคุณจอมขวัญนั่นคือไทยลื้อ
เจ้า แล้วที่คุณกนกขั้นไทยใหญ่เจ้า
อ๋อ อันนี้อันนี้
เจ้าไทยใหญ่พี่น้องไทยใหญ่เจ้า
อันนี้ไทยใหญ่ ไหนขออีกทีฮะไหนอาจารย์อันนี้อันนี้ไทยใหญ่
อ่ะผมถือให้พี่หนก
อ่าอ่าคนอ่านละค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าค่อยๆดูนะฮะ
อ่าเอาถือตั้งไว้นะเจ้าเอาแก้มกำ
โอ้เยอะจัง
อ่ะแก้มถือลูก
แก้มช่วยถือหน่อยสิลูก
เจ้า อ่า คน
อ่าอ่าเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
อ่ากำเออ่าเรียงเลย คือ
อ่ะคุณของคุณจอมขวัญนั่นอะไรฮะไอ้ไล่มาเลยนะฮะของคุณจอมขวัญนั่นอะไร
ไทยไทยลื้อเจ้า
ไทยลื้อ
ไทยลื้อของอาจารย์
อ่าไทยเขินเจ้า
ไทยเขินของน้องแก้ม
ไทยเขิน
ไทยกะเหรี่ยงเจ้า
กะเรียงของคุณจรัญ
เจ้า ไทยใหญ่
ชาติพันธุ์ไทยใหญ่
ไทยใหญ่เจ้า คนเมืองเจ้า
และ คนเมือง
อันนี้คนเมือง
คนเมืองคนเมืองคือไทยยวนหรือไทยโยนกเจ้า
อ่าแล้ว
อืม
แต่ที่คุณกนกขั้นอ่าลวะเจ้า
นี่ ลวก
เจ้ากลุ่มอันนี้สอง สองอันนี้เป็นเป็นอ่ะน้องแก้มมาอยู่ตะโกนเจ้า
นี่นี่นี่อันซอนนี้คือ
สองอันนี้คือชนเผ่าเจ้า
คือชนเผ่า
แต่อันนี้คือชาติพันธุ์ของที่อาศัยอยู่ในพื้นเมือง
อ๋อแล้วที่น้องแก้มแต่งแต่งกายแบบนี้เนี่ยเขาเรียกการแต่งกายแบบ
คนเมืองเจ้า
คนเมืองเหมือนกับอาจารย์ใช่ไหม
เจ้า เจ้า
อ๋อโอ้โห
อันนี้เป็นเป็นชุดสบายสบายเจ้าที่เป็นรูปแบบนี้คือที่กลุ่มนำเสนอมา
ใช่ แล้วคุณจรัญชุดที่ที่บรรดาแม่ค้าน้องแก้มอาจารย์แต่งมาเนี่ยเรามีจำหน่ายที่ ที่ห้างด้วยใช่ไหม
ส่วน
ก็ก็จริงๆก็ไม่ได้ถึงขนาดมีจำหน่ายครับก็มา
เจ้าเจ้า
อืม
เป็นการจำลอง
บรรยากาศ
บรรยากาศ
วิถี
อ๋อ
ในงาน
ชีวิต
แต่เห็นมีมีจำหน่ายผ้าที่นี่ใช่ไหม
ใช่วิถีชีวิต ก็มีครับมีบ้างครับใช่ครับใช่ครับ
มีนะผ้าเออ บางชิ้น
เจ้า งานครั้งนี้เป็นงานนิทรรศการนะเจ้า
งานนิทรรศการอ๋อฮะ
เป็นนิทรรศการที่มีชีวิตเจ้ามีความเคลื่อนไหวเราตั้งใจจะให้
เออ
เวลาจัดนิทรรศการเนี่ยถ้ามีแห้งๆแล้วทำให้ คน คนดูแล้วเกิดความรู้สึกได้น้อยกว่า
อ่า
การทำพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตจะเป็นความเคลื่อนไหว
เข้าใจไหม
คือมีนิทรรศการด้วยมีกิจกรรมให้ทำเราสามารถซื้อหาของ
เจ้า เจ้า
ใช่
อินอินอิน
เออ
ครับ
ด้วยค่ะ
อินด้วย
มีการแสดง
ค่ะ
นะครับ
มีการ
อ๋อ
ซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมของล้านนาโบราณ
เจ้า
ครับ
เออ
ค่ะซึ่งการแสดงนี้ถ้าคุณกนกไปก็สามารถเข้าร่วมได้เหมือนที่รายการซ้อมซ้อมซ้อม
ใช่ใช่ <laughs> อันนี้ จะให้ตะตุ่มแตกก็ได้
มี <laughs> มีของทานพื้นเมืองมาให้ลองด้วยน้องแก้มถืออะไรอยู่ลูกอ่าโชว์หน่อยค่ะ
นี่นี่
อันนี้ข้าวยากูเจ้า
ข้าวยาคู
ข้าวยากูเจ้า
อยากกู
อ๋อไม่ใช่ยาคู
ในประเพณีตาลกองหลวนะเจ้าเพิ่นจะมีการกวนข้าวยากูเพื่อที่จะเอา
ติ๊กนิดนึงติ๊กนิดนึงอ่า
อืม
แจกในงานนะเจ้า
อืม
ไม่ไม่มีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสค่ะ
อ๋อ
ไม่มี
ไม่ใช่
อ๋อ
ผมทดลองแล้ว
คนละอย่าง
นึกว่ายาคู
อร่อยทีเดียวครับ
อ๋อยากู
เจ้า
อ่า
อืม
เออ
ข้าวยากูเจ้า
ค่ะ
ครับครับอ่าแล้วมีอะไรอีกคุณจรัญฮะ
เอาจริงๆแล้วเรื่องเรื่องการการละเล่นในงานนะจะฮ้องจะฮ้องว่าการละเล่นเพราะวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาเนี่ย อ่าบ่ได้เน้นเพื่อที่จะเป็นการแสดงแบบ โชว์เพื่อให้ใครดูแต่เราจะมีการละเล่นเพื่อความสนุกสนานเพื่อความสามัคคีจะหันว่า
อืมอืมอืม
อืม
อย่างอย่างการเล่นอ่าม้าเจ้าคอกนะเจ้า
อืม
จะใจคนหลายคนแล้วก็คนเล่นก็มีสมาธิต้องมีสมาธิในการเล่นเจ้า
ครับ ถูกต้อง
การถูกพิษในเนี้ยถือเป็นเรื่องสนุกสนานไข้หัวตลกกันนะเจ้า
เออไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไร
เจ้าแล้วก็ในงานนี้เขาก็มุ่งเน้นให้คนที่มาร่วมงานนะเจ้าได้เล่นตัวเพราะว่าใครหันก็อยากจะลุ้นว่าเขาจะเข้าได้ก่อน
ใช่
อ่
นะเจ้า
เออใช่
ใช่ใช่
า
จะเข้าเล่น
คือในงานจะมีให้เล่นด้วย
เออ
เจ้า
คืออาจารย์บอกอยากจะให้ทุกคนไปไปลองเล่นกันแต่งาน
เจ้า
ค่ะ
ที่ต้องงานเป็นงานใช้สมาธิแล้วถ้าเกิดไปอยู่ในห้างเนี่ยบางทีใช่ไหมกำลังแบบต๊อกต๊อกต๊อกพิตตี้เดินผ่าน
เสร็จเลย
มองแบบ หนีบขาเลย
ทำไมต้องพิตตี้วะ
แต่แต่ก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรสนุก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 
ค่ะ
เจ้า
ผมว่าตอนจบพี่กนกต้องลองแล้วล่ะ
เออ
ลองลองเดี๋ยวผมไปลองที่นู่นดีกว่าเพราะห้างซีคอนเนี่ยใกล้ใกล้
นี่นี่ถือเป็น
ใช่ครับ
บางนา
ครั้งแรกของซีคอนไหมคะสำหรับตลาดกาดม่วนนะคะ
ใช่ครับ เอ่อ ไม่ครับเราจัดมาแล้วแปดปี
อ่า
แปดปี
นะ
ต่อ
โอ้โ
ครับในใน
กัน
ห
แต่ละปีเนี่ยเราก็จะนำเสนอหัวข้อพิเศษ
อืม
ในของแต่ละปีที่แตกต่างกันไปนะครับ
เป็นไฮไลท์เปลี่ยนไปเรื่อย
ครับก็
ปีนี้เนี่ยคืออะไร
ปีนี้คือเจดีย์ไม้ไผ่
เน้นอีกทีเจดีไม้ไผ่
อ๋อเจดีไม้ไผ่
กับกับการถ่ายทอดจำลองสภาพชีวิตของ
เจดีไม้ไผ่ อ่ะ อีกทีหนึ่ง
สี่ชนเผ่า
อืม
สี่ชาติพันธุ์สองชนเผ่า
อืม อืม
ให้ให้ประชาชนกรุงเทพได้เห็นกันครับครับ
อืม
อืมนี่นะฮะ
มีการจำลองบ้านเลยเจ้าบ้านของชาติพันธุ์ต่างๆมีครบทุก
ใช่
อ๋อจะมีให้ดูในงานนี้
ใช่
มี
ด้วย
ครับใช่ครับ
หมดเลยเจ้ามี
สมัยนี้เนี่ยอาจารย์อาจารย์เอ่อตลาด กาดมั่วเนี่ยนะฮะ
เจ้า
ยังมีให้เห็นที่ที่ทางเหนือไหม
เออมีแต่ว่ากลายพันธุ์ไปนักแล้วเจ้าสิ่งที่เราคิดและทำมาในคณะทำงานเรามาตลอดร่วมสามสิบปีนะเจ้าเป็นการย้อนคืนอดีตที่หายไปแล้วเจ้า
เออสมบูรณ์แบบเลยแหละ
คือ เจ้า
ทุกวันนี้มีอยู่แต่ว่ามันมันมันไม่มันไม่ค่อยมันกลายพันธุ์นะ
กาย มันกลาย
โดยเฉพาะอะไรที่ที่มันหาไม่มีแล้วการแต่งกาย
การแต่งตัวเจ้าการ
การแต่งตัว
อืมอืม
แต่งตัวประเภทของอาหารที่ลึกๆก็บ่ค่อยมีแล้วเจ้า
เออ
คนจริงๆแล้วคนพื้นเมืองเขาเนี่ยหลายชาติพันธุ์น่ะจะมีอาหารที่มีเสน่ห์อยู่จำนวนนักเลยเจ้า
เออ
แล้วก็หายไปแล้วก็มีจำนวนนักแล้วหมู่เฮาก็ช่วยกันฟื้น้กันขึ้นมาเจ้า
โอ เอออาหารที่มันลึกๆเนี่ยไม่มีแล้วนะฮะมันกลายพันธุ์ไปแล้ว
เจ้า เจ้า
อ่า นี่เป็นตัวอย่าง
การแต่งตัวเหมือนกันเจ้า
อะไรอีกอะคุณโสพลไปหยิบอะไรมาอีกอะ
ของของทานผมชอบ
อันนี้อันนี้อะไร
อะไรฮะ
อันนี้อะไรฮะอาจารย์
คะอาจารย์
น้ำพริกน้ำ
อ่าพี่ตอบ
น้ำพริกน้ำหน่อ
น้ำพริกน้ำหน่อนะฮะน้ำพริกน้ำหน่อและนี่ไงฮะผ้าที่ผมบอกเนี่ยฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ผ้าลายสวยๆผ้าทำมือเลยนะฮะ
อืม อืม
อันนี้ผ้าตีนจกเจ้าของผ้าตีนจก
ผ้าตีนจก
คือคนเมืองเขานะเจ้าเวลาที่เปิ้นจะออกกาดออกงานไปวัดเนี่ยเจ้าเปิ้นจะใส่ซิ่นตีนจกกันเจ้าคนที่อำเภอแม่แจ่มเนี่ย
เออ อืมอืม
จะต้องมีทุกบ้านทุกหลังคาที่เปิ้นต่อไว้นะเจ้าแล้วก็สืบทอดกันตัวเจ้า
ครับ ครับ
ไม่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 
เชิญเชิญ
ไม่
นี่จะอะไร
ไม่
อันนี้ว่อมเจ้าว่อมว่อม
อาจารย์ อะไรนะฮะ
ว่อมเจ้าหมวกของคน
เลือกอะไรไม่เลือก
แม่แจ่มมันฮ้องว่อมเจ้า
ว่อม
เออ นั่นแหละครับถูก
ใส่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ใส่ไม่ได้ หัวโตเกิน
นี่
ก็ใส่ไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
เออ
ผมว่าเหมาะกับน้องแก้มมากกว่านะผมว่า
อันนี้สำหรับเด็กๆใช่ไหมอาจารย์
คนใหญ่ก็เจ้าเจ้าคนใหญ่เจ้า
สำหรับเด็ก ผู้ใหญ่ด้วยเหรอฮะ แล้วทำไม ผมผู้ใหญ่ทำไมใส่ไม่ลง
คนใส่น้อย <laughs> อาจจะ
ก็พี่ หัวใหญ่มาก
แหมชอบแก้มชอบลุงเท่ไหมใส่แล้วเท่ไหม
เจ้า
โอ้
เด็กตอบไม่มั่นใจเลย
เจ้าแก้มบอกถอดเถอะเจ้า หนูน่ารักอ่ะลุงชอบหนูอ่ะก็วันนี้วันแรก
ครับใช่ครับ
นะยี่สิบสี่นะฮะ
ใช่ครับ
วันที่ยี่สิบสี่แล้วก็จะไปจนถึงวันที่
ที่สี่มีนาครับครับ
สี่มีนาคมนะฮะฉะนั้นก็
ครับ
ไปกันได้
ไปกันได้เพราะว่านี่เราย้ำอีกครั้งว่าเราจำลองมาบางส่วนแค่นั้นเองนะฮะที่จัดเนี่ยอยู่ที่ลานลาน
ลานน้ำพุของซีคอนสแควร์ชั้นหนึ่งครับ
ลานน้ำพุ ทั้งลานเลยทั้งลานเลย
ทั้งลานครับ ครับประมาณ
แล้วก็
สองพัน ตารางเมตร
อืม
นะครับ
แล้วก็มีการละเล่นมีดนตรีมีสล้อซอซึง
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
บรรเลงตลอดงานนะฮะคือเพลงทางเหนือเนี่ยผมว่าฟังแล้วมันเย็นๆดีนะ
ครับ
เย็นค่ะ
ครับ
เหมาะสำหรับช่วงที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่หน้าร้อนเนี่ย
ครับ
อืม
ฟังนะเออ
ผมผมอยากจะเชิญชวนประชาชนนะครับลูกค้าประชาชนที่
ครับ
มีเวลาว่างอยากให้มาเชิญเชิญมาชมงานนี้
ครับ
จริงๆเราตั้งใจจัดให้คนกรุงเทพมาได้สัมผัสบรรยากาศชาวเหนือนี่นะครับแต่ความเป็นจริงคนกรุงเทพก็มาเยอะอยู่
อืม
นะครับแต่ว่าหลายๆปีที่เราจัดมากลายเป็นว่างานนี้
อืม
เป็นแหล่งชุมนุมของชาวเหนือที่อยู่ใน
อ่
อ๋
กรุงเทพ
าใช่
อ
เขาเขา
อืม
ใช่ใช่
มา งานนี้แล้วเขาก็บอกว่ามางานนี้เหมือนได้กลับบ้าน
ถูกต้อง
อืม
นะครับคนบางคนมาก็บอกว่าคิดถึงครอบครัวคิดถึงแม่
อืม
บางคนมานั่งน้ำตาซึมในงาน
คิดถึงบ้าน
อืม
บอกว่าไม่ได้กลับบ้านนานแล้วมาถึงบ้านนี้ก็โอ้โหประทับใจ
อืม ครับ
บรรยากาศมันได้ครับ
แก้มก็จะอยู่ที่งานด้วยใช่ไหมลูกอยู่ด้วยแก้มนี่เขาอยู่งานนี้เสร็จแล้วเขากลับบ้านนะเขาอยู่ทางภาคเหนือใช่ไหม โอ้ฉะนั้นอยากไปเจอน้องแก้มต้องไปที่งานนี้นะฮะก็
เจ้า
ก็ไม่แน่นะจบงานนี้ น้องแก้มอาจจะเป็นคนกรุงเทพ
ทำไมอ่ะ
มาเป็นลูกพี่กนกอีกคนนึง
เอาไหมลูก โอเคโอเค อ่าเราเล่นเพลงลาเลยนะฮะเราเล่นเพลงลาเลยแล้วพบกันที่ห้างซีคอนสแควร์ลานน้ำพุชั้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะ
ขอบคุณทั้ง
ขอบคุณครับสวัสดี
คุณจรัญ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ทุกท่าน
ครับ
ครับขอบคุณน้องแก้มนะจ๊ะสวัสดีจ้าขอบคุณทุกท่านนะครับเชิญเลยครับ
นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ และเดี๋ยวลาลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ลาไปเลยด้วยเพลงนี้นะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
อะโลโลโลไปเมืองโค เตยปีเงียว คนทาง คดเคี้ยวข้าน้อยจักขอถาม
อาคนวิ่งไปไหน
หนทางเส้นนี้ก็เป็นถนนก็เมืองพาน ก็เฮย ก็เฮยภาษีผู้เลยปาดถึง